Here วันนี้เป็นเช้าวันที่7นะครับเช้าวันที่7เป็นจ็อกกิ้งห่งกิโลเป็นวอร์มนะครับแล้วก็อีเจอวอรันเนี่ย800เมตรคูณ5รอบเทสโแล้วก็ระหว่างนั้นก็เดิน200แล้วก็กูดาวอีก1กิโลแค่นี้เลยไปลุยครับเดี๋ยวจะจอบ เสร็จแล้วครับสำหรับซ้อมเช้าใช้เวลาไป55นาทีก็คือจ็อก1.5แล้วก็อินเทอร์วอล800คูณ5แล้วก็คูดาวอีก1กิโล แล้วก็ยืดเยยดเล็กน้อยครับแล้วก็ตัดไปตอนเย็นเลย ำหรับโปรแกรมเย็นวันนี้นะครับจะเป็นคอกับบาลานซ์ท่าที่หนึ่งทายแข็ง45วิสเซตไท่าที่สองเดรคบัง

สิงเกเลกทาเดียวคือดังเบล7กิโลข้างละ3เซเซละ10คัโอเคถ้าสุดท้ายบลูเบชมาชินซอเนย